นะ
โอเคครับพวกผมซีบอมเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่4กันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับซีน้องเกมเมอร์นะครับ
โอเคสวัสดีครับพบกับผมซีน้องเกมเมอร์ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของ map ซีบอมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ
มากรุงกระดูกก็เกิดเต็มเลยนะครับ ที่หน้าบ้านผมก็ได้ขุดหลุมขวางไว้นะครับ อุ้ย อุ้ยลงในหลุมเลย กระตุกกี่ไม้เดี๋ยวนะครับผมดู ผมต่อขึ้นก่อนนะครับ ผมก็ได้เก็บไป2ตัวนะครับ ผมเผื่อสีน้องเกมเมอร์แล้ว part นี้เราจะมาทำอะไรกันดีเนาะ
หาแร่หาแร่
หาแร่เหรอ ตรงนู้นก็เยอะใช่ไหมครับม้าโครงกระดูก
เราจะต้องหาแร่ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะตกแต่งห้องของซีน้องเกมเมอร์ก่อนไหมครับ
เราค่อยมาตกแต่ง
ค่อยมาตกแต่งเหรอเดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อน ไม่ มาเอาเลยเดี๋ยวเราใส่ให้ใน เฮ้ยมาดูอะไรดิ
เยอะเลย
เดี๋ยวมันมาที่กัน
ดู
โอเคครับเดี๋ยวผมก็ให้สีน้องดูนะครับ มันช็อต <laughs> ผมก็ได้ชาร์จไปพลางเล่นไปพลางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ของกันก่อนเลยนะครับ
เรา
ไม่มีท็อตเลยนะครับ ครับขนมปังกันดีกว่า
ตอนนี้ผู้ติดตามของคุณกี่คนแล้ว
ผู้ติดตามของผมแล้วน่าจะ4นะ
แล้วทำไมเราไม่หาแต่เพชรมาใช้
ผมได้ไปเอามาแล้ว สายนะอยู่ในกระเป๋า
โอ้โห
เอาตานี้ใน กระเป๋าด้านนี้ก่อนเดี๋ยวใส่ด้วยนะเดี๋ยวผมมาที่ความเข้าก่อน มาเก็บเกี่ยวผลผลิต กระตุกครับ ได้มา2อันเอง ทางนู้นนะครับที่ผมได้ไปเอาทรายมา มันไม่ได้เป็นทะเลทรายหรอก มันเป็นลำธารนะแล้วมันก็มีทรายอยู่เล็กน้อยนะครับ อุ้ยถ่านไปไหนหมดวะ
อยู่ที่คอย
เผาแล้วเหรอ โอ้จำนวนเยอะ โอ้ช็อตนะครับ เราก็มาครับทดกันต่อเลยนะครับ เราจะลงเหมืองกันนะครับใน part นี้ อารมณ์ดีครับ
ไม่ ใช่ มาเท่าเลย
เดี๋ยวเอาอาหารไปบ้างดิ
เอามาเผื่อดิ โอ้โห นี่
น่าจะพอนะครับ เอาไม้ไว้ด้วยดีกว่า เอาไว้ตั้ง10บล็อกนะครับเอ้ยหยิบเยอะดีกว่า
โอ้โหมันมีโคตรเยอะเลยครับ
เยอะดิ มันกู109ตั้งไว้ ไหนอยู่ไหนแล้ว
โอ้โห ข้ากำลังเข้ามาเอากระดูกอยู่
ข้ามาเอากระดูกเหรอ ตรงไหนน่ะ อ๋อเห็นแล้วไปลงเหมืองกันเลยไหม
Let's go
ลงเหมืองไหนล่ะ
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม โอ้กระตุกมากนะครับเนี่ยผมเอามาเผื่อแล้ว11พิทักษ์โลก6ถ้วยพอไหม2คนนะ ไปด้านล่างทางนี้ไหม เอาหินอะไรมาเปล่า ไปไหน
เราหาเพชรกัน
คลิปนี้เราจะมาหาเพชรกันนะครับ เดี๋ยวขุดตกกราฟไปดีกว่า จะได้ไม่เปลืองไม้เราไปทางเดียวกันดีกว่านะครับ จะมาหาเพชรยังไงเราไม่ได้ครับที่ขุดเหล็กกันเลย
เราจะสร้าง
ไปเลยเดี๋ยวผมปักท็อตเอง เฮ้ยไปครับมาแล้วเหรอ ขุดอย่างเดียวกับพี่ กดไปเลยนะครับ ในเรื่องทดผมจะจัดการเอง นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้จะเจอเพชรหรือไม่เจอนะครับ กระตุกมากเลยนะครับ ได้ยินเสียงสเกลตันเปล่า
เดี๋ยวได้ ยินเสียง
เราเสียงนะครับ อยู่ไหนนะ ผมได้ยินอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องของซีน้องเกมเมอร์ด้วยนะครับ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือช่องของผมนะครับ ผมพลวนไหม
โอเคไป คลิป
ไม่โยนไม่ได้วะ
วางตรงกลางก็ได้
อุ๊ยตัวตีมันค้าง วางแล้ว ขุดต่อไปเลย ส่วนใหญ่ที่ผมจะลงคลิปก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมก็ไม่รู้บางทีจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะลงมั่งนะครับ โรงเรียนผมก็ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับ สอบเสร็จแล้ว แต่ไม่ปิดโรงเรียนผมไม่รู้เป็นอะไร นะครับ ช่องก็ของผมได้ยุบไปแล้วนะครับ เพราะผมจำอีเมลไม่ได้ ผมเลยสมัครใหม่นะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากได้ ก็กดเลยนะครับ
ยังไงนะ
อยากได้ รับรู้คลิปต่อๆไปของผมนะครับ
ดูคุณ ไม่ซื้อ
<laughs> ตอนนี้กี่ทุ่มได้แล้ว
จบแล้ว นอนก่อนนะ
<laughs> กวนจริง
หรือว่า เรา
<laughs>
เราไม่กินก็นอนก่อน
ทำไมไม่ได้เจอเราไม่เจอเพชรกันนะครับ
เด็กย้ายด้วย
แยกย้ายกันเลยเหรอ
ใช่ เผื่อมีใครจะมา
เดี๋ยวผมจะแยกย้ายกับสีน้องเกมเมอร์ตรงนี้เลยนะครับ
ไว้ ไว้ไว้ไว้ จัดไปจุดใหญ่ไปครับพี่
กระตุกมากเลยนะครับ
จัดไปจุดใหญ่ไปครับพี่
กระตุกจริงๆเลย กด เราจะต้องเจอเพชรให้ได้ใน part นี้นะครับ กด
เฮ้ย มอนเตอร์กูไปไหนเนี่ย
monster เหรอ เดี๋ยวดูก่อน ระดับสุดท้ายแล้วนี่ ไม่มีอาหารไม่ลดเลยใช่ไหม เฮ้ยผมไม่มีที่ขุดเหล็กว่ะทำยังไงดี
เจอเหี้ยอะไร
ต้องขุดอ้อมไปก่อนนะครับ
โรงเขาบอก
เราขึ้นมาสักบล็อกนะครับ
มาที่ชื่อโรงเหล็ก
มีตาหินเปล่า
อืม
โอ้เป็นลาวาเลย อ๋อทดผม
ตามมานี่โอ้โหไอ้สเก็ตอะ ไอ้สเก็ตไอ้เหี้ย ที่ซ้าย
บอกเลยว่าผมได้ยินเสียง มาขุดเหล็กก่อนดิ
รถ ดี มึงมีตกรถ
ไหนอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้จึงสิ่งที่เราอยากเจอมากที่สุดคือ เพชรนะครับ แต่มันก็ไม่มี จะต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ จำไว้ด้วยนะเรามาทางไหน ทำไมทางมันตันเยอะวะ ไม่ว่าผมไปทางไหนทางก็ตันนะครับ
คนไม่มีบุญก็ต้องเป็นอย่างนี้
มาขุดเหล็กหน่อยดิ
ไม่เรา เป็นอย่างนี้
นี่ด้านล่างนี่ ที่ขุด ใกล้จะพังแล้ว
มันจะปีศาจ ในบ้านใช่ไหม เพชรไหมเพชร เพชร เพชรเพชรเลยต้องฆ่ามัน
โอ้ไม่เจอเพชรอีกนะครับ
ชื่อแล้วก็เร็วไป
เฮ้ยมาขุดก่อนดิเจอแล้ว
อะไร
ทอง
พี่ขุดเหล็กตกลงมาเลยตอนนี้ใช่
มาที่ผมก่อนได้ไหม
มันมีเกี่ยว
ลองขุดดูข้างๆแล้วก็เผื่อจะเจอ ไดมอนด์
เดี๋ยว
แล้วก็เราจะมา ครับโต๊ะครับก่อนนะครับ
มึงก็เผาเหล็กดี เดี๋ยว skeleton ยิงกูใส่ เดี๋ยว skeleton ยิงมึงฝั่ง ดูให้ดี ใช่ไหม
ช่วยยิงแต่มันยิงไม่ถูกว่ะ มาช่วยผมหน่อยดิ
ไม่ได้
มันอยู่สองตัว
ก็มึงหา diamond ยัง
ไม่เป็นไรมันยิงไม่ถูก
วิ่งหนีเข้าไปเสียงแม่งเลยดิ
สองตัวนะผมกลัว
ไม่ด้วยได้ปะ
ผมไม่ว่างอยู่นะ ขุดนะครับ
จะช่วยยิง
มาที่ผมก่อนดิ
ไป
แต่ผมไปที่คุณเองก็ได้ จุดใหญ่ไปกระพริบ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 
จัดไปจุดใหญ่ไฟกระพริบ
ขุดเหล็กก่อนดีกว่านะครับโอ้โหขุดก็ไม่ได้ผมชาร์จอยู่ นะครับ
นี่นะครับใส่เลขใส่ยานะครับ
เดี๋ยวผมทำสายชาร์จให้ดีก่อนนะครับ
ว้าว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  ลบจะตกลาวาแล้วนะบอย
เจอเหล็กก็ขุดดีครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตรงไหน
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
รอผมก่อน
ไม่มีเหล็กเหล็กหรอก แสดงความเสียใจด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาตามวิธีขุดนะครับ
โอเคครับ เราก็ได้เจอไดมอนด์ตามที่คาดหวังนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาตามวิธีหาขุดเลย
เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่ากี่ก้อนกัน
เดี๋ยวดิให้ตายก่อนว่ากี่เม็ด ให้ท่านผู้ชมตายก่อนดีไรสัตว์ ไปนะครับว่า
คุณผู้ชมทายนะครับว่ากี่เม็ด
ตายนะครับ
ทายนะครับ เดี๋ยว
ผมว่าเป็ดนะครับ
ที่น้องเกมเมอร์ว่าเป็ดครับ เฮ้ย น่าจะเป็ดว่ะ
นะฮะ ผมก็เชื่อผู้ชาย ไม่ มีลาวา
วาย ผมจะขุดเอง
เฮีย
ได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ใช่ขุด
เก็บรูปไปก่อนไหม
เก็บไปเลย เร็ว ให้ต้องมีติดเพลงไปด้วย นะแคปเลย แคปชั่น
เก็บแล้ว สองภาพเลย
โอเค
โอ้ขุดเลย เราก็จะได้กล่าวปิดคลิปอีก
เราขุดฟรี เราขุดฟรีแล้วมึงขุดฟรี
ได้
ได้โอเค สี่ อีก4 เม็ด ก่อน
ผมจะขุดอีก4 เม็ดนะครับ โอ้ผมในที่สุดผมก็ได้ถือ ไดมอนด์ นะที่น้องเกมเมอร์อยู่นะ
เฮ้ยเราต้องการ obsidian เว้ย ครับติดหมดเลยว่ะ
ได้เอ้ยลาปิสก็มีแล้ว
ใช่ ด้านบนมีทองด้วย
เดี๋ยวมาขุดลาพิสกันก่อนนะครับ
โอ้โห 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 ลงมาที่ชื่อของผมดิ โอ้โห มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพชรนะครับ
เฮ้ย เจออีกแล้วครับเพชร ในจุด เราจะมาท้ายกันอีกนะครับว่ากี่เม็ด
ให้ตันจัดการเลย
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปขุดลาปีสก่อนนะครับ ส่วนเพชรก้อนนี้ผมจะให้ซีน้องเกมเมอร์เป็นผู้จัดการนะครับ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มันคือเม็ดเดียวสองแล้วอุ้ยควาย อุ้ยควาย
ตายมาเลยนะครับว่ากี่เม็ดเดี๋ยวผมจะให้ซีน้องขุดเป็นบริเวณกว้าง
2 เม็ดนะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า2 เม็ด
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ
นั่นผมขุดเสร็จแล้ว2 เม็ด
ไม่ทันแล้วครับซีน้องเกมเมอร์ขุดแล้ว เราจะกล่าวปิดคลิปเลยนะครับ
เดี๋ยวดี
หันมาก่อนนี่
กี่นาทีละ
23 นาทีแล้ว
โอเคเอาปิดคลิปเลยเด้อถือไดมอนด์โชว์หน่อยของที่เราขุดเม็ด โย่โย่
หันมานี่ก่อนนะผมจะได้ปิด
ได้ไหมได้ปะ ได้ไหมได้ปะ
เนี่ย เฮ้ยไม่ได้ปิดเลยโอเคสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอมีไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องของซีน้องเกมเมอร์นะครับ สวัสดีครับ